และตอนนี้ เราก็อยู่ในห้อง มืด บ้านร้าง และเราก็อยู่กับ น้องแมวลิตา น้องแมวลิตาอีกเช่นเคย
ลิจี้ไม่มีว่าเล่นเลยอยากจะต้องมีนักเกิดที่เล่นกับลิจี้นะลิจี้จะเล่าให้ฟัง เจียเป็นแมวที่โหดมากๆเลยนะและคลิปนี้คนดูกดไลค์หนึ่งถึงหนึ่งร้อยไลค์ ลิจี้จะมีความสุขที่สุดเลยเย้
มีความสุขขนาดนั้นแล้วใช่ไหมจีใช่
ใช่เจ้า จี จี เอ็ม เอ็ม number one number one ยูคิวจียา ลิจิโกซิล่า
ตืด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  อืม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 
เกมจุย
ปินปินนะลิตา ข่าวสดข่าวสดข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้มีแมวตัวหนึ่งกำลังหลงทางอยู่ในผม
เยี่ยมเลยนะ
No way เราจะไปสำรวจแบบที่มัน จะแสนจะมืด ไปกัน เฮ้ย เราจะทิ้งลิตาไว้ตรงนี้เหรอ
อย่าทิ้งนะ no way no
แป๊บหนึ่งพี่เจ เดี๋ยวเราตัดไปตรงที่ มัน เออ มีแสงสว่างแล้วก็มี วันนี้ตอนเย็นตอนเองนะสวัสดีนะครับ กดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะผู้ติดตามห้าสิบคนต้องมานะ โอ้ยไม่ต้อง จะมาห้า แบบนี้ทุกครั้งทุกคลิปไม่ได้นะ
วิธีเอง วิธีเอง
นั่นคือไกด์นะคุณผู้ชมเนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นคนที่ แอคที่สุดเลยนะสวัสดีคุณผู้ชมนะนะ
วัยรุ่น กินมะขามเปล่าวัยรุ่น
มาวัยรุ่นซิมบับเวนะคุณผู้ชม
เลิกดัดเสียง
แย่ หูกู
โทษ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 
กูยิ่งปวดหัวอยู่
โทษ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 ไม่ดูไม่ดูโทษ
ไอ้เหี้ย ปวดหัวกูจะตายอยู่แล้วนะ ตอนนี้กูหายแล้ว
กินมะขามอ่อนโดนตบทีเดียวหายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอน้ำจิ้มมาก่อน ใจเย็นรอน้ำจิ้มมาก่อนถือไว้
รู้ไหมกูเป็นไรถึงปวดหัว กายรู้ไหมทำไมกู
เกลือเยอะป่ะ เกลือเยอะป่ะ
กายรู้ไหมทำไมกูปวดหัว กูกินลำไยมาเป็นกำมังเลย
มึงได้คลิปไง
ใช่
อืม
เนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
โอ้โหเฮียใส่น้อยกว่าไก่
กาก สวัสดีครับผมชื่อจ้องมาร์ค เอ็ม เจ ที วี อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ไอคนที่เขาบอกว่าอะไรอ่ะอย่าเบอร์ผมก็มีเบลอย่าลืมไปกดไลค์ช่องผมด้วยนะ
อืม
มาดูต่อ
คนนั้นเอฟซี ผมเอง ไปดูคลิปตัวดิ
อ่ะมึงนั่งนั่นแหละดีละ ไอ้สัส
ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูหน่อย <laughs> ยังจะมานั่งถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูว่าจริงๆดูว่า ไงล่ะ
จากที่เนสส่งคำใบ้มา เราเห็นข้างหลังเป็นโรงงาน เป็นหลังคาสีสีส้ม แล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กหลังคาสีเขียว เราก็เลยดูแมปแบบดาวเทียมแบบนี้นะครับ
เห็นไหม
หาหลังคาสีส้มขนาดใหญ่แล้วก็หลังคาสีเขียว
รถ ไกที่มัน โคตรจะแรงนะคันนี้แหละ เราไปเท่ๆนี่สูงสุดละ อืม อืม
ถ้ารถสวนกันก็คือจบอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ ผมว่ากินข้าวแล้วรอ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 คำอีกคำใบ้ดีกว่า มันบท
น้ำจิ้มมึงอร่อยนี่หว่าแมว
อร่อยไหมล่ะ
อืมถ่ายคลิปได้โคตรยาวสี่นาที ลบภาพออกมา ดูดิกะ สี่นาที ลบภาพออกหมดเลยโคตรดีอ่ะ แล้วกูไม่ลบเนี่ยถ่ายได้แค่ ยี่สิบกว่าวิเอง เชื่อไหม นะตันยันอยู่นี่ไอ้คนเจ้าชู้อยู่นี่ยะ คนเจ้าชู้
ไม่อบต ห่างกันแบบสามสิบกิโลอ่ะ
อืออึดมาก
เขาไม่ได้
การถ่ายคลิปโคตรอึดเลย สี่นาทีไปแล้ว
แมปแล้วเขา
รอไปแล้ว
ส่งมา
อืม
ผมส่งแผนที่ที่มันมีวงแล้วผมว่าผมอยู่ภายใน
ลม
และอีกรูปหนึ่งก็คือรูปมั่วไม่เกี่ยวอะไร
ตรงสอเหลี่ยม เดี๋ยวตัดตอนไป ที่อื่นนะ นี่นะคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่ สำคัญต่อชีวิตผมมากก็คือเป็นสิ่งที่สามารถได้กำไรเยอะที่สุด ขายของนั่นเองอืม ไงเสียงหนักแน่นไหม มันหนักแน่นจริงๆนะคุณผู้ชม <laughs> ฟากคือ ยังไม่จบนะคุณผู้ชม ผมจะเอาให้มัน สุดนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ยฉีดน้ำเล่นดีกว่าฉีดน้ำเล่นดีกว่า โอ้ยลืมเซ็นเซอร์เด็กดู จะพาไปสำรวจสวนผมก่อนนะนี่ก็คือต้นไม้ต้นพานรวยอยู่นี่ต้นมะละกอยักษ์ ต้นพานรวย แล้วก็ไปดูบัว ต้นบัวที่มันมีหลายสีนะผู้ชม นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ บัวหลายสี เออมดกัด อุ้ยอุ้ยถ่ายมดให้คุณผู้ชมดูด้วยวะนี่ไง บัวหลายสี ต้นไม้ให้เต็มหมดแล้วคุณผู้ชม นั่นคือไก่ ไก่ผมเอง นั่นนะตามไปหาแม่มาแล้ว แม่มัน มันชอบตามกันคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้หนึ่งร้อยไลค์ subscribe หนึ่งร้อยไลค์ผู้ติดตามห้าสิบคนนะครับผู้ชม บ๊ายบาย เจอกัน เฮ้ย ฟากอืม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 ฟากฟากเย็ดเย็ด